แค่โปรเก่าก็ว่าน่ากินแล้วแต่เจอโปรใหม่เข้าไปอีกนี่ใครจะไปอดใจไหว และที่เด็ดไปกว่านั้นคือมารอบนี้มากับซอสใหม่ 3 สไตล์ ไม่ว่าจะเป็นซอสหมัก Black Truffle หรือ Black Truffle Mayo Red So Spicy ทำให้กินสนุกมากขึ้นกว่าเดิมแน่นอน วันนี้กันมาลองของใหม่ที่ซูกิชิครับ กับโปรโมชั่น Sukishi Grill Gang ไปดูกันว่ามีอะไรกินแล้วยกแก๊งปาร์ตี้กันครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอเปิดต่อมรับรสกับช็อตไอซ์อันนี้กันเลย สดชื่นกันเลยทีเดียว แต่ที่ love และขาดไม่ได้ครับเนื้อส่วนท้องออสเตรเลียที่นี่คือเด็ดอยู่แล้ว ในราคา 488 เน็ตมีเครื่องดื่มให้ด้วยคิดว่าคุ้มไหมล่ะ แต่ถ้าจิ้มกับ Black Truffle Mayo เอาไปเลยคุ้มแน่นอน เปลี่ยนมิติเปลี่ยนรสชาติอร่อยเวอร์ เนื้อส่วนท้องออสเตรเลียพันเห็ดเข็มทองก็มา ซาบะซอส Red So Spicy ก็น่ากิน ปลาหมึก Black Truffle Mayo ปลาหมึก Red So Spicy น่ากินทั้งนั้น แต่ซอสเขาอร่อยครับ จิ้มกับอะไรก็อร่อยจิ้มกับไก่ทอดนี่ยิ่งอร่อยเข้าไปใหญ่ กินมาถึงตอนนี้ Sukishi Grill Gang ยกแก๊งปาร์ตี้นี่ยังคิดว่าคุ้มหรือไม่คุ้มครับ ยกแก๊งปาร์ตี้แล้วค่อยมาบอกกันก็ได้ ถ้าอยากชวนเพื่อนกินปิ้งย่างเกาหลีราคาดีๆใน Sukishi Grill Gang อันนี้ต้องตอบโจทย์ทุกคนครับ จะกินแบบสไตล์เกาหลีหรือจะกินตามใจตัวเองที่นี่ก็ไม่มีใครห้ามครับ และที่สำคัญก็ไม่ต้องบินไปไกลถึงเกาหลี ข้าวยำหมูเกาหลี อันนี้ก็เคยกินที่เกาหลีครับกัส confirm ที่นี่ไม่แพ้เลย ถึงตอนนี้แล้วกัสยังพูดชื่อเมนูไม่หมดเลยลองมากินเองดีกว่าชวนเพื่อนมา Sukishi Grill Gang ตั้งแต่วันนี้ถึง 25 กุมภา69 นะครับ มาลองซอสใหม่ของซูกิชิกันบอกเลยเฉียบ